คนที่ได้แล้วก็กำลังจะกลับนะครับกำลังจะกลับ คนละลูกสองลูกนะกินอิ่มไปแล้วในครอบครัวเล็กๆ แต่เขาดู
ได้ไหมคะ
ต้นนี้100 กว่าลูกนะครับเสี่ยจ่อยลองเอาไว้ดูนะครับเจ้าของสวนลองเอาไว้ดู จะลองแบกน้ำหนักดูนะครับแต่ต้นอื่นๆนู้นก็ไม่ถึง100นะครับ ที่อยู่ในสวนก็ยังเยอะนะครับเยอะมากๆแล้วก็ที่กำลัง หิ้ว ทุเรียนมาคนละถุงสองถุงเนี่ยนะครับก็กำลังจะกลับกัน นะครับส่วนที่อยู่ข้างในคงจะเต็มไปในสวนแล้วนะครับ อันนี้อ้าวได้มากี่ลูก
เดียวค่ะ
ลูกเดียว ตกลงเขาขายเท่าไหร่แน่
ร้อยเดียวโลละ100จ้ะ
โลละ 100เหรอโหปีนี้กินได้ฉ่ำเลยนะ
ค่ะ
กินได้ฉ่ำเลยแล้วอยู่ที่ไหนครับ
ของน้ำคันค่ะ
ของน้ำคันอ้าวโอเคหลังจากที่เราไปเปิดงานที่ซับเปิบตอนนี้ก็เข้าในสวนเอาโอเคโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูในสวนนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็คือสวนเขาเรียกว่าสวนเสียจอยนะครับแห่งบ้านวังไทรทอง ในเขตของตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับยังไงก็ต้องเชื่อแล้วนะครับว่าคนที่ชอบบริโภคที่ชอบกินทุเรียนนี่มีมากมาย นะครับทุกปีที่ผ่านมานะครับทุกปีที่ผ่านมาราคาของทุเรียนนี่ค่อนข้างจะสูงนะครับเพราะฉะนั้น คนที่ชอบ แทนที่จะกินสักปีปีละลูกนะครับแต่ปีนี้กินฉ่ำใจเลยนะครับเพราะว่า เสียจ่อยเขาดั้มราคาลงมา หน้าสวนนะครับเรามาซื้อกันที่สวนเลย เพียงกิโลละ100 บาทนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับอยู่ในเขตของบ้านวังไทรทอง ตำบลสะเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเส้นทางที่จะเข้าไปใน น้ำตกเขาบ่อย่านะครับ
มาจากอำเภอหนองไผ่
โอ้โหหนองไผ่ได้เหรอ
จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยครับ
อ๋อครับครับครับข้ามเขา
ครับ
มาเพื่อการนี้โดยเฉพาะหรือว่ามาธุระที่อื่น
ก็ มาเที่ยวด้วย
มาเที่ยวด้วย
ครับ
พอดีได้ข่าวตรงนี้ก็เลยแวะเข้ามา
ใช่ ใช่ครับ
ก็ฉ่ำเลยใช่ไหม
ก็ครับครับครับก็โอเคเลยครับโอเคแล้วนะครับ
ราคาเนี้ย โอเคเนาะนะครับ ขายแทบไม่ทันเลยนะครับขายแทบไม่ทัน พอราคาย่อมเยานะครับปีนี้กินให้ฉ่ำไปเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบกินทุเรียน นะครับราคานี้หน้าสวนนะครับหน้าสวน ก็ ไซส์ก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ
2.6
โอ้คนจดแทบไม่ทันเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ คุณลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนูไม่ได้มีเวลาทักทายนะคะ
ได้โอกาสแล้วละ
ค่ะ
ปีหนึ่งนะครับ1 ปีมี1 ครั้ง
830ค่ะ
แต่ที่ทุกๆปีที่ผ่านมาราคานี้ก็จะไม่มีนะครับไม่เคยมีปีนี้แหละที่ โอ้โห มาจากไหนครับ
อยู่นี่
อยู่ วังไทรทองนี่แหละค่ะ
ดูหน้าตามันไม่ใช่คนวังไทรทอง
<laughs>
อยู่วังไสทองนี่บ่
จ้า
มีบ่ละสวนน้ำเพลินบ่
มีแต่บ่หลาย
ไม่มีมีแต่ของพ่อที่อยู่ของน้องคันค่ะ
อ๋อ อันนี้ฮะท่าน
อันนี้จองไว้ค่ะ
อันนี้จอง ลูกขนาดนี้โอ้โหลองยกดูดิ ลองยกดู ยกนานๆยกนานๆผมอยากแข่งเขาให้เขายกนานๆนะครับผมรู้ว่ามันหนักผมรู้ว่ามันหนัก เอาลองทายที่ประมาณกี่โล ชั่งหรือยัง
ยังค่ะ
ประมาณอ่ะ
4 โลได้ไหม
4 โลเหรอ
มาดู ห้า ห้า
ดูภูเขาใหญ่มากนะครับ
ภูมันใหญ่
ภูใหญ่มาก
ภูใหญ่
มาแต่เช้าเลยค่ะ
เพิ่งเขายังไม่ชั่งให้เลย
ยังไม่ช่างยัง
ยังรออีก
จะเอายังรออีกยังไม่พอ
ยังไม่พอ
ยังรออีกกินเงาะ ฆ่าเวลาไปก่อนเนาะ โอ้โหท่านผู้ชมมันน่าปลื้มใจนะครับน่าปลื้มใจมากๆขอบอกอย่างนี้นะครับคือสวน เสียจ่อยในนามที่คนทั่วไปรู้จักนะครับ สวนเสียจอยวังไสทอง แล้วก็สวนลุงยาวซับเปิบนะครับก็จะ คู่ขี้เขาเรียกว่า มีชื่อเสียงมาพร้อมๆกันแล้วก็มีสวนลุงเพชร ที่ซับเปิบอีกหนึ่งสวนนะครับ โอ้ยังตัดมาเรื่อยๆเลยนะครับท่านผู้ชมตัดมาเรื่อยๆเลย แผนกขายก็ขายนะครับแผนกตัดก็ตัด นี่แหละครับคือเสียงสวนของเสียจอยเสียจอยนะครับก็เรียกเสียจอย อยู่ที่ไปทางนู้นก็จะไปแหล่งท่องเที่ยวคือน้ำตกเขาบ่อย่านะครับ ทั้งนักท่องเที่ยวทั้งนัก ชิม แฟนพันธุ์แท้ของทุเรียนนะครับมาจากสถานที่ต่างๆมาเยอะ
ครับมาเยอะเลยครับ เท่าแก่ทุเรียน
แล้วไอ้ตรงไหนต้นไหนที่ว่า100 กว่าลูก105 ลูกอ่ะ
ถามเขานู่นครับเพราะว่าผมก็มาซื้อเหมือนกันตอนนั้น
โอ้ มาซื้อเหรอ
ครับครับครับ
นี่ไม่คิดที่จะปลูกเองบ้างเลยเหรอ
โอ้ของผมเยอะแล้วครับ
เยอะแล้ว
ผมก็ปลูกเยอะแล้ว
ปลูกเยอะแล้วราคาได้ไหมปีนี้
ของผมปีนี้ฉีดยาผิดประเภทไปหน่อยก็เลยมันติดดอกมาแล้วมันร่วงหมด
อ๋ออันนี้ได้มากหรือยังครับเนี่ย ยังใช่ไหม
ยังเลยค่ะ
ไปจองเลยไปดูนะฮะเอาลูกไหนบอกเขาได้เลยหิ้วมาคนละลูกสองลูกแล้ว โอ้โหกินให้ฉ่ำเลยอ้าวของตัวเองยังไม่อิ่มเหรอ
มาดูอยากดูโลละ100เนี่ย
โอ้อยากดูเนี่ยเหรอ
มัน คือ130ไหม
<laughs>
พลาดนะอาจจะดีกว่าหรือเปล่าเฮ้อ
คือในเขตของตำบลซับเปิบนะครับผมบอกเลยว่าเป็นระดับมืออาชีพอย่างของลุงยาวลุงเพชร แล้วก็เนี่ยสวนที่กำลังพาชมอยู่นะก็คือของเสียจอยเขาทำ ถูกต้องตามหลักวิชาการในการทำทุเรียนเลยนะครับ ดูใบเขาดิใบแค่ใบก็รู้เลยนะครับว่า เป็นไงปีนี้ ฮะ
เอาให้คนบ้านเราชิมกันบ้างครับ
เออใช่ใช่อย่าให้พ่อค้าเอาไปขายที่อื่น
ครับครับครับ
ใช่ไหม บ้านเราจะได้รู้ว่าเออของเราก็ มันเหมือนดีเหมือนกันนะอะไรเงี้ย
อันนี้โปรโมชั่นพิเศษครับ
พิเศษเลย
พิเศษเลยสำหรับ อำเภอเรา
พี่น้องอำเภอวังโป่ง
ครับผม
นะครับส่วนที่จัดบูธก็จัดไปแล้วก็เป็นเรื่องส่วนจัดบูธเป็นที่รู้จัก
ไอ้ที่จัดบูธผมไม่เอาไปเยอะนะเอาไปแค่60ลูกเอง
พอไปร่วมงานเขา
ใช่แต่เนี่ยถ้าผมจะเอาไปขายวันนั้นผมก็ขายได้ แต่ว่าผมอยากขายราคานี้แหละ
ให้ลูกค้า
ให้คนบ้านเราได้กินของดีๆบ้างครับ
คืออย่างนี้ ไม่ใช่ว่าเขาไอคนที่ชอบกินทุเรียนนะไม่ใช่ว่าเขาจะไม่อยากกินนะครับเขาอยากกินอยากซื้อแต่ที่หลายๆปีที่ผ่านมาราคามันสูง
ราคามันใช่ใช่
ตอนนี้เขาก็กินอย่างมากก็เต็มที่ลูกนึงก็กินทั้งครอบครัวใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้จัดได้ลูกเล็กลูกใหญ่
ปีนี้ โอ้โหโลละเท่าไหร่นะย้ำอีกที
100เดียวครับผม
100เดียวนะหน้าสวนนะ
คืออยากให้คนบ้านเราได้กินของดีๆบ้าง ที่จริงผมทำส่งออกนะเนี่ย
โอ้
แล้วทีนี้ลงเขาเลื่อนแล้วทุเรียนร่วงมันแก่จัดครับ
เลื่อน ใช่ใช่มันไม่รอละทุเรียนนะถึง
ไม่รอแล้วทุเรียนไม่รอแต่ผมก็คุยกับเขาแล้วล่ะเขาบอกจัดเลยพี่
จัดเลย
เออ
โอเคก็ยังไงก็ เนาะเป็นที่
ครับผม
อีกอย่างนึงเป็นการโปรโมทให้คนทั่วไปตะกี้ผมถามเขามาจากไหนมาจากหนองไผ่
ให้คนบ้านเราได้กินของดีๆบ้างครับ
ใช่ใช่แล้วคนจังหวัดอื่นด้วย
ใครก็ได้
<laughs> ใครก็ได้
ไอราคาที่กินกันแบบสบายใจนี่แหละ
สบายใจ
เออ
เนี่ยท่านผู้ชมจริงๆนะครับถ้าไม่เห็นกับตาไม่เชื่อเลยนะครับว่าผู้ที่ชื่นชอบในการกินทุเรียนเนี่ยนะครับมีมากมายนะครับมากมายเหลือเกิน แต่ก็ในช่วงที่ผ่านๆมาราคาค่อนข้างสูงนะครับมันก็ไม่ ก็คือเป็นแบบเรียบๆปกติแต่ปีนี้โอ้โหเสี่ยจอยเปิดโอกาสให้คนทั่วไปได้มีโอกาสได้กินของดีๆของอำเภอวังโป่งเรานะครับเปิดสวนเลยโลละ100 บาท100 บาทนะครับมากันเติมเลยนะครับนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับยังอยู่ในสวนอีกเยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตามผมไปเลยนะครับ
ลูกนั่นนะครับ
ได้หมดครับ
แล้วก็ข้างต้น
ต้นนี้นะครับ
ไอ้สามกิ่งล่างนี่อย่าแตะนั่นรูดได้เลย
คือต้นนี้นะครับเสี่ยจอยเขาเอาไว้100 105 ลูก
เดี๋ยวลอง
ต้นนี้คือดกสุดเลยนะครับ
อ๋อลูกนี้ค่ะ
โอ้ หัวแตก ต่ำ
นี่ครับผมให้เห็นบรรยากาศนะครับคือลูกค้ามาจากต่างสถานที่นะครับมาชี้เอาเลยว่าจะเอาลูกไหนนะครับ
อันเนี้ย
ชอบลูกไหนเอาเลย
แล้วก็ลูกที่ติดต้นนู้นนะคะ
มันแคล้วจังวะ
กล้ามากล้ามา
คนขึ้นก็ตามใจลูกค้า
มันแคล้วจัง
ค่ะค่ะโอเค
นะครับ
อย่างเงี้ยมันเล้าใจไงมันได้เลือกด้วยตัวเองใช่ไหมคะ
ได้รับเอง
ดีกว่าเลือกกับแผง
ทางนี้ไหมหรือทางนู้น
พี่เอรับ
อันนี้มาจากไหนครับเนี่ยขอโทษที
มาจากถ้ำเขาเครือค่ะแล้วก็ลูกนู้นนะคะติดต้นค่ะ
โอ้ข้ามเขาข้ามสะพานมาไม่รู้กี่ห้วยเนาะ
บนนู้นค่ะค่ะ
ข้ามเขาเครือ
สู้ๆพี่
แต่เขาดู
ได้ไหมคะ
ต้นนี้100 กว่าลูกนะครับเสี่ยจอยลองเอาไว้ดูนะครับเจ้าของสวนลองเอาไว้ดู จะลองแบกน้ำหนักดูนะครับแต่ต้นอื่นๆนู้นก็ไม่ถึง100นะครับ
มันไส้เดียวหมด
70 80 90ประมาณนี้
พี่เทียน
ได้
อ่ะกระสอบกระสอบไหม
อ่ะพี่รับเลยก็ได้มา
เดี๋ยว
เราไม่ได้เช้าสวนเราก็เหมือนรับขนมอาใบเลยค่ะ
อีกหน่อยเดี๋ยวเขาจะไปเป็นมืออาชีพรับทุเรียนนะเนี่ย <laughs> โอ้ ผมนำบรรยากาศ ในสวนของ เสี่ยจอยบ้านวังไทรทองมาให้ชมกันนะครับยังไม่มีเท่านี้นะครับท่านผู้ชมยังมีอีกมากมายที่อยู่ในสวนทางด้านนู้นนะครับ มาจากไหนเอ่ย
จากเขาชะโงก
เขาชะโงกโอ้มาซื้อทุเรียนเนี่ยนะ
ค่ะ
โอ้เอาเลยครับเลือกเลยครับสามารถที่จะชี้ได้เลยว่าจะเอาลูกไหนเดี๋ยวเขาขึ้นให้นะครับ ปุ๋ยให้ยาการบำรุงรักษานะครับ ส่วนนี้สุดยอดมากนะครับเทียบกับของลุงยาวก็จะพอๆกัน นะเห็นไหมลูก โอ้โห กิโลละ100 บาทมีวันนี้นะครับก็จัดกันวันนี้ที่หน้าสวน เป็นการโปรโมทให้ คนทั่วๆไปหรือคนชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนี้ได้มีโอกาสได้ กินทุเรียนอร่อยๆกันในเขตพื้นที่ของ อำเภอวังโป่งเรานะครับ ก่อนที่คลิปนี้จะปล่อยออกไปนะครับท่านที่เข้ามาชมอาจจะเห็นหลังจากที่ หมดสวนไปแล้วก็ได้นะครับ โอ้ต้นนี้ดกไม่เบาเลยนะครับไม่เบาดกมากๆ เนี่ยทุ่มกำลังกายกำลังทรัพย์กำลังทุกสิ่งทุกอย่างในการทำสวนทุเรียนนะครับมันไม่ใช่ง่ายๆนะครับท่านผู้ชมคนที่ จะทำสวนทุเรียนต้องคิดให้หนักเลยนะครับ ก่อนที่เขาจะได้รับผลผลิตอยู่ขนาดนี้มันโอ้โหต้นนี้ผมว่าการดูแลรักษาต้นเขาสุดยอดมากใช่ไหมครับ ดูแล้ว
ใช่ครับ ดูผลผลิตแล้วน่าจะ เต็มที่อะครับ เต็มที่กับ
นะครับดู
ครับต้องชมเชยครับ มีกำลังใจที่ดี
น่าชมเชยใช่
มีความรู้ความสามารถ
เนี่ยดูใบเขาโอ้ใบนี่คือเป็นห้องครัวให้กับการไปเลี้ยง
ครับครับ
กิ่งเลี้ยง ลูกนะครับเนี่ยใบเขายังโอ้โหสุดยอดมาก ก็ให้เห็นบรรยากาศ โดยรอบไปด้วยนะครับบรรยากาศที่ทางนู้นก็เป็นภูเขานะครับรอบๆเป็นภูเขาเป็นหุบเขานะครับท่านผู้ชมในเขตนี้ ก็มีผลไม้รากไม้มากมายที่ผ่านมาทางด้านนู้นก็ มีสวนมะม่วงสวนมะขาม นะครับแล้วก็สวนเสียจอยนี่ก็จะเน้นทุเรียน รถจอดกันเป็นแถวเลยนะครับ จอดกันเยอะมาก ก็มาจากที่อื่นตามที่ผมได้สอบถามมาจากอำเภอหนองไผ่ก็มี นะครับมาจากพิจิตรก็มี คนที่ชอบทุเรียน ก็ไม่ผิดหวังนะครับในวันนี้ คนที่ได้แล้วก็ออกไปนะครับย้อนกลับนะครับคนที่ยังไม่ได้ที่เพิ่งจะมาก็มีมาเยอะนะครับมันก็จะมี แฟนพันธุ์แท้นะครับบอกมีทุเรียนที่ไหนไปที่นั่น
ไม่ไปได้ไงเป็นเจ้าของพื้นที่ค่ะเป็นปลัดอบตค่ะ
อ๋อ เป็นไงดี ถ้าคิดโดยรวมแล้วนะเราภูมิใจไหมว่าเราในฐานะที่เราเป็นคนอบ สเปิบ
ก็คือเป็นคนดูแล
ในเขต
ในเขตนี้
ครับ
ก็ถามว่าก็ดีใจนะผลผลิตน้องได้เจ้าของสวนได้ดี
ครับ
เขาถามว่าสวนเนี้ยเขาได้ผลผลิตมา 3-4 ปีแล้วที่ดีนะคะความที่ว่าเป็นคนรักษาคำมั่นสัญญากับ เนาะชาวบ้านอ่ะเขาก็เลย
อ๋อ ที่จัดโปรโมชั่นในวันนี้
เจอ ใช่ก็เลยต้องจัดโปรโมชั่นให้เพราะว่าโดนคำมั่นสัญญาเท ราคามันตามท้องตลาดทุเรียนทุก
ใช่ใช่
คือทุเรียนในสเปิบเนี่ย มันเป็นตามท้องตลาด
ครับ
แล้วก็ถามว่ามันมีอรรถรสในเรื่องของคนตัดถึงสวน
ครับ
แล้วก็มันเป็นทุเรียนร้อยไม่
อืม
ค่ะคือ มันเหมือนมา คนที่มาซื้อมามองเห็นถึงว่าเออลูกนี้ฉันพอใจนะฉันได้ตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อครับปีนี้เขาบอกว่ากินให้ฉ่ำใจเลยเพราะว่าราคาย่อมเยา
ราคาดีน่ารักมาก
ใช่ใช่ใช่
ทานได้จ้ะแต่ต้อง
ที่ผ่านมา ที่ผ่านมาเขาบอกว่า ปีนี้อย่างซื้อมาลูกนึงกินทั้งครอบครัวแล้วก็จบเลยนะครับหมดฤดูกาลนั้นคือจบแต่ปีนี้เขาบอกกินฉ่ำใจเลย
และปีนี้ชื่นฉ่ำใจแล้วก็เป็นกำไรของผู้บริโภคด้วยเพราะว่าทุเรียนแห้งมาก
ครับ
เพราะว่าถ้าเราชั่งกิโลตอนนี้ 3-4 โลถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยจะ 5-6 โล
ใช่
ความชื้นสูงนะคะ
อ่าใช่ใช่
ตอนประมาณนี้
ที่ผ่านมานะครับการจัดงานทุเรียนทองคำก็ผ่านพ้นไปแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วคาดว่าในปีต่อๆไปนี้เราอำเภอวังโป่งเราจะมีการจัดขึ้นอีกไหมครับ
ถ้าที่ได้ข่าวมานะคะระดับผู้บริหารหลายๆส่วนหลายๆภาคส่วนนะคะและท่านสสนะคะก็ยังดำริว่าจะจัดงานอีกนะคะแล้วก็เพื่อให้ชาวสวนได้นำผลผลิตที่ดีแล้วก็ผู้บริโภคได้รับ
ครับ ครับ
สิ่งที่ดีออกไปค่ะก็คือว่าคนบริโภคสิ่งที่ดีต้องใจเย็นนิดนึงนะคะตอนนี้ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้นะคะราคาทองคำในท้องตลาดขึ้นสูงนะคะแต่ทุเรียนทองคำในซัปเปอร์ราคาย่อมเยาค่ะที่เป็นทองคำแท้ราคาสูงจริงแต่เป็นทุเรียนทองคำเป็นราคาย่อมเยาค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับท่านผู้ชมครับเราก็ ดีใจกับเจ้าของสวนด้วยนะครับที่มีลูกค้ามาจากที่อื่นและไกลๆด้วยนะครับต่างอำเภอต่างจังหวัด พอรู้ข่าวทางโซเชียลก็มากันนะครับ ซื้อกัน คนละลูกสองลูกสามลูก ไซส์ใหญ่ๆงั้นเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเราจะได้กินทุเรียนที่มีคุณภาพดีแล้วก็ราคาย่อมเยานะครับก็คือกิโลละ100 บาทที่สวนเสี่ยจอยวังไทรทองนะครับ โอ้โหสภาพนี้ สภาพนี้มันเป็นยังไงอะเขายังไม่
ยังไม่ครบค่ะ
ถึงคิวเหรอ
ค่ะยัง
รอไป คงจะไม่เกิน6 โมงเย็นเดี๋ยวได้ บอกว่าในโซนนี้เขาบอกว่าหมดแล้วจะพาเขาไปตัด
นี่แหละ นี่แหละโซนแถวหน้านี่ไปเลย
ได้เลยใช่ไหมครับ เนี่ยไม่
ได้ยินไหมเขาจะซิมอ่ะ
ต้องเชื่อ ต้องเชื่อเลยนะครับ
มันบ่รู้ลูกไหนแหละครับ
ต้องเชื่อ
ดูเอา
อ๋อนี่เอาไปวัดถือช่วยกันเอาไปนู้น เอาไปซอยก่อนก็ได้
เหนื่อยเลยเด้อ
โอ้ยเหม็นจังเลยเธอ
รู้แล้วกินเลย
มาเลยครับ
ค่ะเพิ่งมาจ้ะ
ไม่ได้รู้ข่าวเลยเหรอ
รู้ข่าวจ้าแต่ว่ามัวแต่ไปตลาดนัดอยู่ค่ะ
อ๋อไปห่วงตลาดนัด
จ้าห่วงกับข้าวก่อน
วันนี้ได้กี่ลูกแล้วครับ
ยังไม่ได้สักลูกเลยจ้ะ
เล็งไว้แล้วยังครับ
หนูเลือกไม่เป็น
เลือกไม่เป็น
เลือกยังไง
ไม่รู้จะเลือกลูกไหนดี
ถ้างั้นผมแนะนำนะไปเลือกไอ้ตอนที่เขาแกะใส่กล่องแล้วอะ
โอเค
อย่างนั้นโอเคอยู่ แกะใส่กล่องแล้วไปกินเลยใช่ไหม
ใช่ถูกต้องครับชมครับตอนนี้ก็ผมให้เห็นบรรยากาศของสวนของคุณชนะ หรือเรียกกันในนามเสี่ยจ่อยนะครับเป็นที่รู้จักกันทั่วไป ก็วันนี้ก็ได้เปิดโอกาสให้คนทั่วไปได้มาชิมทุเรียนอร่อยอร่อยที่นี่นะครับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับ
ครับนี่ครับของฝากลุงยุทธครับผม
โอ้นี่ของฝาก
ชาวสวนรวยทรัพย์ครับ
จากสวนรวยทรัพย์ของคุณชนะนะครับ ก็ มันมีค่ามากกว่าเงินนะครับ จากน้ำใจที่มอบให้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยว คอยติดตามชมต่อไปนะครับ ว่าผมจะเข้าสวนไหนให้ทุกคนได้ชมกันต่อครับสวัสดีครับ